สวัสดีครับ ผมศาสตรา พีระมาน รายการ Art of Feng Shui ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อบ้านมือสองอย่างไร ให้ถูกหลักฮวงจุ้ยนะครับ สำหรับคลิปนี้ จะเป็นวิธีการสำรวจภายในตัวบ้านที่เรากำลังจะเลือกซื้อนะครับ เมื่อท่านกำลังจะเริ่มเข้าไปตรวจสอบภายในบ้าน อันดับแรกที่ท่านควรทำก็คือ ให้ท่านเปิดประตูและหน้าต่างทุกๆบาน ทั้งชั้นหนึ่ง ชั้นสอง และทุกๆชั้นดูนะครับ และให้สังเกตการไหลเข้าของพลังงานหรืออากาศนะครับ สำหรับชั้นแรกที่ท่านจะต้องสังเกตก็คือ เมื่อท่านเปิดประตูหน้าบ้าน ประตูหลังบ้าน และเปิดหน้าต่างบานต่างๆ ที่อยู่บริเวณชั้นหนึ่งแล้ว ให้ท่านดูนะครับว่าลมได้พัดเข้ามาทางหน้าบ้าน หรือพัดเข้ามาทางหลังบ้าน เพื่อเป็นการตัดสินใจได้ว่าท่านจะทำการตกแต่งบ้าน หรือรีโนเวทบ้านไปในทิศทางไหนนะครับ เพราะในศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ การไหลเข้าหรือการถ่ายเทของอากาศหรือพลังงาน เข้าสู่ภายในตัวบ้านจะเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับแรกนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าบ้านของท่านเมื่อเปิดประตูและหน้าต่างแล้ว ไม่มีลมพัดเข้าสู่ภายในตัวบ้านเลย บ้านหลังนั้นที่ท่านกำลังจะเลือกซื้อ ก็จะเป็นบ้านที่ไม่มีพลังงานถ่ายเทเข้ามา ก็จะส่งผลต่อสุขภาพ การงาน การเงิน และโชคลาภของผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านจะเลือกซื้อบ้านหลังนี้ ท่านก็จะต้องวางแผนและออกแบบให้อากาศหรือลมถ่ายเทให้สะดวก โดยท่านอาจจะต้องไปดูที่บริเวณหลังบ้าน หรือหลังคาครัว ว่าทำเป็นลักษณะทึบหรือไม่ ซึ่งถ้าหากได้ออกแบบให้เป็นลักษณะหลังคาทึบ ก็จะทำให้อากาศไม่สามารถถ่ายเทเข้าสู่ภายในตัวบ้านได้นะครับ ซึ่งถ้าหากท่านเจอปัญหาในลักษณะนี้ ผมได้ทำคลิปอธิบายวิธีการทำหลังคาครัวหลังบ้าน เพื่อให้มีพลังงานหรือลมถ่ายเทเข้าสู่ภายในบ้านได้สะดวกในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ